สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเล่นเกมแล้วมันกระตุกเป็นพักๆเป็นช่วงๆนะครับ ส่วนใหญ่พวกเนี้ยเกิดจากคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยมันร้อนเกินไปส่วนใหญ่นะครับ โอเคครับผม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปที่แบตเตอรี่ของเรานะครับ นี่ครับ คลิกขวานะครับ จากนั้นเราเลือก power option ครับผม ทีนี้ของทุกคนก็จะมีคำว่า balance อยู่ใช่ไหม ให้เรากดเลือก balance ใช่ไหมล่ะ เลือก balance ครับ หรือของทุกคนส่วนใหญ่ก็เลือก balance อยู่แล้วแหละ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ หรือใครอาจจะไม่เลือก high performance ก็ไม่รู้ ให้เลือก balance นะ จากนั้นกด change setting นะครับผม เมื่อเรากดเข้ามาแล้วก็จะมีสองตัวเลือกให้ใช่ไหม ให้เราเลือก Change Advanced Power Setting นะครับผม มันจะพูดเร็วเกินไปนะครับ ขอโทษด้วยครับผมที่ผมจะพันมั่วหมดละ <laughs> จากนั้นครับ ให้เราเลือกที่ Processor Power นะครับผม กดรูปบวกนะครับ อยากจะ ดับเบิลคลิกก็ได้ ดับเบิลคลิก จากนั้นครับ ให้เราไปที่ Maximum Processor นะครับผม อ่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะมีสองตัวเลือกให้เราใช่ไหม เราก็เลือกตัวล่างเนี่ย เปลี่ยนครับผม ให้เหลือสัก เก้าสิบห้า ก็ได้ จากนั้นกด Apply ครับ แล้วกดโอเคครับ จากนั้นเรามากดตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ของเราเนี่ย ให้เราเลือกตรง Balance นะ ไปที่เลือก Best Performance ก็ให้เลือก Balance ครับ เลือกตรงกลางนั่นเอง โอเค นะครับ แค่นี้ก็จะสามารถช่วยได้แล้วนะครับ แล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับคนที่ใช้โน้ตบุ๊กนะครับ ถ้าใครใช้แล้วมันยังร้อนอยู่นะ ผมแนะนำว่าให้เราลองเอาพัดลมที่เราใช้เปิดใส่เรากันเนี่ย ที่ว่าใช้ใช้กันนะครับ ทั่วไปอ่ะ เปิดใส่พัดลม เอ่อ เปิดใส่พัดลมที่ไหนล่ะ ทุย เปิดใส่โน้ตบุ๊กของเราดูนะครับ เปิดจอใส่โน้ตบุ๊กของเราดูนะครับ แล้วก็ลองใช้พวก เอ่อ พัดลมโน้ตบุ๊กนะครับ ที่เราใช้รองกันใต้โน้ตบุ๊กนะครับผม พัดลมมันนะครับผม ก็จะช่วยได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าให้ดีคือเราทาซิลิโคน ลองทาซิลิโคนใหม่ดูนะครับ อันนี้คือช่วยได้นะครับ ผมก็ของผมตอนนี้ก็เป็น ตอนนี้ก็เป็น ก็คือผมก็ใช้วิธีนี้แหละ ก็เลยลดความร้อนได้ระดับหนึ่งเลยนะครับผม ก็ด้วยความที่บ้านไม่ได้มีแอร์ใช่ไหม เราก็ประเทศไทยมันก็ร้อนบางทีนะ แต่ถึงช่วงนี้จะหน้าฝนก็เถอะ หน้าฝนบอกว่า นะครับ ช่างมันเถอะ ก็โอเค คลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ก็ขอฝากตัวด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วย คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ